วันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะเป็นเจ้าภาพประชุมสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียว ด้านการขนส่งและการเชื่อมโยงสู่ภูมิภาคค่ะ ซึ่งได้มีการประชุมร่วมนะคะกับตัวแทนจากเทศบาลทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ โดยวันนี้นะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะผู้แทนเทศบาลนครและเทศบาลเมือง จากทั้ง สิบสี่ จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะร่วมประชุม ซึ่งเป็นการประชุมนะคะเมืองสีเขียว Coordination Meeting for ไอ เอ็ม ที จี ที Green City Mayor Council เพื่อวางแผนการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเมืองสีเขียว ด้านการขนส่ง และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะก็มีคุณอมรวงศ์วรรณปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในการประชุม โดยการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะรับสมัครเมืองที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียว ตามแผนงาน ไอ เอ็ม ที จี ที และรับสมัครเมืองที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกตามสาขายุทธศาสตร์เมืองสีเขียวทั้ง เจ็ด ด้าน ประกอบไปด้วยด้านขนส่ง ด้านพลังงาน ด้านการจัดการขยะมูลฝอย ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน และด้านความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งยังมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมสำคัญที่จะมีขึ้นในปีนี้จำนวน สาม รายการค่ะ ก็คือ หนึ่ง การประชุมรายสาขาทั้ง เจ็ด สาขา ซึ่งเป็นการประชุมระหว่างประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย ซึ่งประเทศไทยเป็น Lead City จำนวน สอง สาขา ก็คือเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ จะเป็น Lead City ด้านการขนส่ง และเทศบาลเมืองทุ่งสง จะเป็น Lead City ด้านความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยคาดว่าจะมีการจัดประชุมขึ้นในเดือนสิงหาคมของปีนี้ ขณะที่เวทีการประชุมที่สองค่ะ ก็คือการประชุมสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียว แผนงาน ไอ เอ็ม ที จี ที ครั้งที่หนึ่ง โดยจะจัดขึ้นในเดือนกันยายนของปีนี้เช่นเดียวกัน และเวทีที่สาม คือการประชุมสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียว แผนงาน ไอ เอ็ม ที จี ที ครั้งที่สี่ ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกัน ขณะที่สาระสำคัญของการเป็นเมืองสีเขียวด้านการขนส่งเพื่อลดมลภาวะ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการส่งเสริมให้มีการเดินเท้าหรือว่าการใช้จักรยาน แทนการใช้รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ รวมไปถึงค่ะการจัดระบบโดยสารสาธารณะให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อลดจำนวนรถยนต์ส่วนบุคคล และก็ส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้รถโดยสารสาธารณะมากขึ้น ซึ่งจะดำเนินการควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค รองรับและก็มีการเชื่อมโยงทั้งในระดับพื้นที่จังหวัดและระดับภูมิภาคค่ะ เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ที่ประชุมเนี่ย ก็สืบเนื่องจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย นะเทศบาลเราก็ได้ ได้รับมอบให้เป็นเป็นเจ้าภาพ คือในการประชุมของ เอ็ม ที จี ที เนี่ยเขามีกิจกรรมทั้งหมดประมาณเจ็ดแบบเจ็ด เจ็ดกิจกรรม ในเรื่องของ Green City ในภาพรวมของเทศบาลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ แล้วก็เทศบาลนครหาดใหญ่นี่ก็เลือกที่จะเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการขนส่งมวลชนนะคือการ transport การขนส่งที่มันเป็นเป็นมิตรกับสังคมนะ ตัวนี้คือเป้าหมายเราคือต้องการที่จะยกระดับให้เมืองเรานี่เป็นเมืองที่มีความน่าอยู่มากขึ้น ในวันนี้เนี่ยที่ได้ประชุมก็คือมันจะมีมุมมองของเทศบาลอื่นที่มาร่วมภาคีด้วยว่า ในอนาคตเนี่ยเทศบาลเหล่านี้เนี่ยก็จะปรับปรุงเมืองของเขาให้เป็นเมืองสีเขียวได้อย่างไรให้เป็นเมืองน่าอยู่อย่างนี้ในวันนี้ก็มีเทศบาลต่างๆมาประชุมทั้งหมด สิบห้า แห่ง ในตอนนี้ในเรื่องของแนวคิดต่างๆ เราจะไปจะต้องมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยาว่าหลังจากประชุมวันนี้แล้วเนี่ยนะในบริบทต่างๆของแต่ละเมืองเนี่ยเขาได้มีกิจกรรมอย่างไร